ไม่มีอะไรพลิกล็อกเหนือความคาดหมายครับสำหรับศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย แมตช์เกาหลีใต้ถล่มสิงคโปร์5-0 ชนิดผู้เล่นเกมรุกเจ้าบ้านผลัดกันยิงมีชื่อบนสกอร์บอร์ดไม่ซ้ำหน้า จะลูกแรกของโชคยองซอง ประตู 2-0 จากควางฮีชาน ต่อด้วยลูกยิงสุดสวยของซนเฮืองมิน กับจังหวะซัดไกลนอกกรอบที่กลายเป็น signature ของเจ้าตัวไปแล้ว ประเด็นคือนาที 63 เกาหลีใต้ยังมาได้จุดโทษจากจังหวะทำฟาวล์ของผู้เล่นสิงคโปร์ แน่นอนว่าเพชฌฆาตสังหารจุดโทษเบอร์หนึ่งจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากซนเฮืองมินแรกเริ่มเดิมที play นี้เหมือนจะไม่มีอะไรครับ หลังผู้ตัดสินเป่าจุดโทษซนก็เดินไปรับบอลเตรียมพร้อมรอยิงตามปกติ ทว่าห่างออกไปไม่ไกลเหมือนมีความเคลื่อนไหวบางอย่างเกิดขึ้น ตรงนี้อยากให้สังเกตอีคังอินเบอร์ 18 กับควางอุยโจเบอร์ 16 ของเกาหลีใต้ ที่ระหว่างซนกำลังเตรียมตัวซัดโทษไทม์ไลน์เดียวกันทั้งคู่เหมือนจะพูดคุยอะไรบางอย่าง พร้อมกับชี้ไปที่ซนเฮืองมินกัปตันของพวกเขา เรื่องของเรื่องคือควางอุยโจกองหน้าตัวสำรองที่เพิ่งถูกส่งลงสนาม อยากยิงจุดโทษลูกนี้บ้างสำหรับควางอุยโจ นอกจากผู้เล่นแนวรุกเกาหลีใต้จะมีสกอร์กันครบทุกคน และเจ้าตัวคงอยากยิงเรียกความมั่นใจให้ตัวเองแล้ว สถานการณ์ที่ทีมนำอยู่ 3-0 ก็ไม่มีความกดดันอะไรด้วย อย่างไรก็ตาม action ภาษากายของโจ ดูเหมือนว่าเขาจะไม่กล้าขอซนยิงจุดโทษนี่สิ หมอนี่ได้แต่เดินก้มหน้าไปมานอกกรอบ 18 หลา และแม้อีคังอินจะบอกให้เขาเข้าไปขอซนตรงๆ แต่ฮวางอุยโจก็ยังติดลูกเกรงใจไม่กล้าบอกกัปตันอยู่ดีครับ ถึงตรงนี้โจเหมือนจะทำใจแล้วว่ายังไงเขาก็คงไม่ได้ยิงแน่ๆทว่าก่อนจะวางบอลบนจุดซนเหมือนรับรู้ได้ว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นด้านหลังเขาช็อตต่อเนื่องควางอีชานที่ยืนอยู่ใกล้ๆ ตะโกนขอกัปตันว่าจุดโทษลูกนี้ให้ควางอุยโจเป็นคนยิงได้ไหม สลับไปฝั่งซนเฮืองมิน หลังได้ยินแบบนั้นซูเปอร์สตาร์เกาหลีใต้ ก็พยักหน้าตอบรับ พร้อมกับเดินถือบอลมายื่นให้โจทำหน้าที่ยิงแทนเขา ถ้าสังเกตช็อตนี้ซนยกจุดโทษให้โจโดยไม่มีท่าทีลังเลเลยครับ นึกภาพคุณจะง้างเท้ายิงอยู่แล้วแท้ๆ จู่ๆดันมีเพื่อนมาขอยิงตัดหน้า เป็นบางคนนี่อาจปฏิเสธ หนักหน่อยก็คงออกลูกหงุดหงิดไปแล้ว แต่ซนกลับถือบอลมาให้โจพร้อมรอยยิ้มด้วยซ้ำ แน่นอนความใจกว้างของกัปตันเกาหลีใต้ ได้ใจเพื่อนร่วมทีมและแฟนบอลไปเต็มๆ ฝั่งวางอุยโจหลังยิงเสร็จ ก็ไม่ลืมเดินมาฉลองประตูกับซนที่ยกจุดโทษลูกนี้ให้เขาเบ็ดเสร็จแล้วเกาหลีใต้เปิดบ้านถล่มสิงคโปร์5-0 ประเดิมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกด้วย 3 แต้มแรกสวยๆ ตัดกลับมาที่ซนเฮืองมิน แมตช์วันนั้นนอกจากจะยกจุดโทษให้เพื่อนยิงหล่อๆแล้ว ก่อนเริ่มเกมซนนี่ยังมีโมเมนต์น่ารักชวนอมยิ้ม เมื่อจังหวะเดินลงสนามพร้อมกับเจ้าหนูมัสคอตซนเหมือนจะสังเกตได้ว่าเด็กน้อยคนนี้ยืนตัวสั่นท่ามกลางอากาศที่หนาวเหน็บ ทันทีที่เห็นแบบนั้นซนเฮืองมินก็จัดการถอดแจ็คเก็ตของเขามาสวมให้เจ้าหนูมัสคอตอย่างรวดเร็ว ถ้าใครติดตามซนมานานจะรู้ว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาใจดีกับเด็กๆมัสคอตครับ อย่าง 3-4 ปีก่อนซนนี่เคยยกมือขึ้นมาบังฝนให้เด็กนำโชค ก่อนเกมสเปอร์กับเชฟฟิลด์จะลงแข่ง หรือต้นปีที่ผ่านมาซนก็เพิ่งถอดเสื้อให้เด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เดินลงสนามมาพร้อมกับเขา คือนักเตะยังสวมถุงมือใส่แจ็คเก็ตแต่น้องเดินออกมาด้วยเสื้อบอลตัวเดียวนี่มือไม้สั่นไปหมด มองอีกมุมภาพเหล่านี้กลายเป็นนิสัยส่วนตัวของซนไปแล้ว ว่ากันว่าเมื่อทุกอย่างออกมาจากใจไม่มีอะไรปรุงแต่ง เราจะเห็นตัวตนของคนคนนั้นชัดเจนขึ้นสำหรับ The Moment คลิปนี้ น่าจะพอยืนยันตัวตน นิสัยใจคอซนฮึงมินได้ไม่น้อยเลยครับ